นี่ ทุเรศมากๆเลยบูลลี่กันแบบเนี้ยไม่แมนเลย ไอ้บ้า จะแบล็คเมลฉันมันจะแบล็คเมลฉัน หรือว่า ตอนนั้น มันจะแอบถ่ายคลิปไว้ด้วยอะ ฉันไม่น่าพลาดแบบนี้เลยอะ โอ๊ยทำไงดีโอ๊ยโอ๊ย ตายแล้ว